เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ควรเน้นการเก็บออม เพราะดวงการลงทุนช่วงนี้ยังไม่ค่อยโดดเด่น เรื่องของการงาน โดยส่วนรวมการงานของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี แต่คุณต้องเบื่อกับวัฒนธรรมขององค์กรบางอย่างที่มีมายาวนาน แล้วคุณก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่จะพัฒนาไปอย่างช้าๆ เหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆเจริญเติบโต ส่วนคนโสดจะต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน หากช่วงนี้จะลองทำงานหรือศึกษาแนวทางอาชีพเสริมก็จะดีมาก แม้ว่าช่วงแรกๆจะได้ผลตอบแทนน้อย แต่ก็เป็นการสร้างประสบการณ์ได้เป็นอย่างดี เรื่องของการงานขอให้คุณตั้งสติให้ดี เพราะในช่วงนี้การงานมีการเปลี่ยนแปลงมาก อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ปรับกลยุทธ์ในการทำงาน แต่บางคนอาจจะถึงกับขั้นย้ายแผนก หรือเปลี่ยนงานเลยก็ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ รักเราไม่เก่าเลย แม้ว่าจะผ่านมาทั้งทุกข์ทั้งสุข แต่ก็ยังรักกันดี ส่วนคนโสดก็ยังมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับใครบางคน แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นกับคบดูใจสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมดเงินแบบน้ำซึมบ่อทราย ใช้จ่ายไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยมาก ผลตอบแทนที่ได้รับก็มากเช่นเดียวกัน และคุ้มค่าพอสมควร เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่รักกันมากขึ้น หลังจากผ่านอุปสรรคมาด้วยกันมากมาย ส่วนคนโสดมีเสน่ห์ที่ทำให้มีคนเข้ามารัก แต่คุณก็ยังเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไรในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ควรเก็บเงิน เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมีรายได้เข้ามากระเป๋ามาก เรื่องของการงานแม้ว่างานโดยรวมจะราบรื่น แต่จริงๆแล้วคุณเองก็มีความกังวลใจบางอย่าง ที่ไม่อาจเอ่ยปากให้ใครรู้ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะไม่เหมือนเดิม แต่ก็ไม่ทิ้งกันไปไหนอย่างแน่นอน ส่วนคนโสดก็ยังต้องรอคอยรักแท้ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินจะมีเรื่องให้เสียเงินแบบไม่คาดคิด แต่ยังดีเพราะเป็นเพียงเงินเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เรื่องของการงานสิ่งที่คุณรับผิดชอบจะประสบความสำเร็จดี รวมถึงงานในอนาคตที่คุณกำลังจะรับผิดชอบด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีความสุข เพราะต่างคนต่างเข้าใจกัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่แบบค่อยเป็นค่อยไป สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ควรวางแผนการเงินเก็บเงินให้ดี เพราะช่วงนี้คุณจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เรื่องของการงานคุณจะต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานหนักท่ามกลางบรรยากาศทำงานที่ดูไม่ค่อยจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็มีคนนอกเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรัก จนทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา ส่วนคนโสดยังโสด เพราะมีเรื่องให้คุณคิดมากมาย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนโตจากความอุตสาหะ หากช่วงนี้ทำงานพิเศษให้ลุยได้เลยเต็มที่ เรื่องของการงานขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อม เพราะดวงมีเกณฑ์ย้ายงาน เปลี่ยนงาน ย้ายออฟฟิศหรือได้รับงานมาช่วงนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างทำงานเพื่อสร้างครอบครัว ส่วนคนโสดยังต้องใช้เวลาในการค้นหาความรักต่อไปสักพัก ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ